ในบรรดาเจ้าหญิงดิสนีย์เชื่อเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักแอเรียลสาวน้อยเงือกหนึ่งเดียวของแฟรนไชส์ท่านเนี่ยโดดเด่นด้วยคาแรคเตอร์และภาพลักษณ์ที่น่าจดจำไม่ใช่อันนี้ออันนี้แหละถูกต้องซึ่งเธอนะคะมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid ที่สร้างปรากฏการ์แอนิเมชันที่แสนน่าประทับใจพร้อมพ่วงด้วยเพลงที่เพราะแสนติดหูให้ฟังตลอดทั้งเรื่องเลย ในวันนี้นะคะป i โป้ People plus จะพาทุกๆคนมาเจาะลึกเรื่องราวของตัวละครนี้กันค่ะว่ามีเบื้องลึกอะไรเบื้องหลังเป็นยังไงและเรื่องที่หลายคนไม่รู้เนี่ยมีอะไรมาก่อนบ้างอ่ามาสนุกกันไปในคลิปนี้เลย และก่อนไปเริ่มรับชมรับฟังกันนะคะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับ People Plus ด้วยนะคะแอรียลตามข้อมูลทั้งหมดนะคะเธอไม่มีชื่อเต็มหรือยาวกว่านี้นะคะเนื่องจากเธอเนี่ยเป็นนางเงือกคงมีเพียงชื่อเท่านั้นที่ใช้แทนตัวเอง ในภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงอายุของเธออย่างเป็นทางการและชัดเจนนะคะแต่ในภายหลังเนี่ยข้อมูลอย่างเป็นทางการนะคะก็ได้ยืนยันว่าเธอเนี่ยมีอายุ16ปีนะคะในภาพยนตร์และเธอเป็นน้องเล็กสุดในบ้านเธอพำนักอาศัยอยู่ในปราสาทใต้บาดาลน,น้ำมหาสมุทรแอตแลนติกาซึ่งเธอนะคะเป็นลูกของราชาทรีตันที่มีศักดิ์เป็นเจ้าทะเลเธอเลยมีศักดิ์เป็นเจ้าหญิงนั่นเองคะ่ะการพัฒนานและการออกแบบ พุ่นวอลดิสนีย์และเคนเนลสตันเริ่มรังสรรค์เรื่องราวของเงือกน้อยตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่1,930และช่วงต้นทศวรรษที่1,940ซึ่งอนิเมชันเรื่องนี้นะคะเป็นการแดัดแปลงมาจากนิทานต้นฉบับของฮันส์คริสเตียนแอนเดอร์เซนโดยในสตอรี่แรกเนี่ยเงือกสาวได้ตายกลายเป็นฟองสบู่แบบต้นฉบับนิทานเลยล่ะค่ะหากแต่หลังจากเขียนบทและวาดภาพประกอบสตอรี่บอร์ดเสร็จแล้วโปรเจกต์นี้ก็ถูกพับไว้เพื่อมุ่งเน้นไปที่โปรเจกต์อื่นๆที่กำลังพัฒนาอย เช่นดัมโบ้แบมบี้และแฟนตาซี มีการคาดเดานะคะคว่าเพราะบริษัทดิสนีย์อยากเน้นเรื่องราวที่สดใสแฮปปี้เงือกน้อยที่ตอนจบดึกดเนี่กก็เลยถูกพับเอาไว้ก่อนและในช่วงกลางทศวรรษปี1980โปรเจกต์เงือกสาวก็ได้รับการพัฒนาใหม่อีกครั้งในที่สุดแต่ดิสนีย์ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตอนจบที่มืดมนและแทนที่ด้วยเวอร์ชั่นที่เหมาะสมสำหรับเด็กมากขึ้นพร้อมตอนจบแบบที่แฮปปี้เอนดิ้งซึ่งนับได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วก็เหมาะสมมากเลยนะคะเลยกลายมาเป็นเดอะลิตเติ้ลมาเมดในปี1 9 0 0 989แบบที่เราเห็นกันนั่นเองในระหว่างการพัฒนานะคะสตูดิโอเนี่ยได้ตั้งชื่อเงือกน้อยของตัวเองอย่างเป็นทางการว่า a อเรียลักษณะและดีไซน์ต่างๆแอเรียลนะคะเป็นนางเงือกสาววัยรุ่นที่สวยงามมีรูปร่างผอมเพรียวผิวขาวริมฝีปากและผมสีแดงถ้ามีดวงตาสีฟ้าอมเขียวขนาดใหญ่ซึ่งจะให้อารมณ์แตกต่างจากเจ้าหญิงดิสนีย์3คนก่อนหน้าอย่างสโนไวท์ซินเดเรล่า และออโรราอย่างมากเพราะพวกเธอเนี่ยถูกวาดด้วยดวงตาและศีรษะที่เล็กกว่าตามสัดส,ส่วนของร่างกายคล้ายกับสาววัยผู้ใหญ่แต่แอเรียลนั้นถูกวาดด้วยลักษณะกึ่งธรรมชาติมีดวงตาที่ใหญ่กว่าและศีรษะที่คล้ายกับเด็กทําให้เธอเนี่ยดูอ่อนเยาว์สิ่งนี้นะคะสื่อให้เห็นถึงการผสมผสานร,ระหว่างความไร้เดียงสาข,ของวัยเยาว์และความสมบูรณ์แบบของร่างกายและเธอก็เป็นต้นแบบให้เจ้าหญิงดิสนีย์รุ่นหลังเป็นต้นมานะคะสังเกตได้เลยว่าหลังจากแอเรียลเป็นต้นมาเนี่ย โมเดลอะไรต่างๆนะคะจะมีลักษณะคล้ายกับแอเรียลมากกว่า3ตัวก่อนหน้าอย่างมากเลยละในช่วงวัยเด็กนะคะแอเรียลเนี่ยจะใส่เกาะอกสีม่วงเนาะซึ่งเป็นเหมือนผ้าที่กระโจมอกเอาไว้ค่ะและพอก้าวเข้าสู่วัยรุ่นนะคะเธอก็ใส่เปลือกหอยอย่างที่เราเห็นกันนั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นที่สุดของแอเรียลนะคะก็คือผมสีแดงสดที่ยาวสยายถ้าเนี่ยมีหางสีเขียวแนวนอนเหมือนกับปลาพร้อมเกล็ดสีเขียวทะเลและครีบสีเขียวใสๆที่คาดเอวและเป็นรูปตัววีซึ่งจะเผยให้เห็นหน้าท้องแบนราบของเธอนะคะอารมณ์แบบเหมือนสวมชุดหางนางเงือกอะคะ่ะที่จะมีอ่ะขอบใสๆเป็นขอบกางเกงอะเนาะ <laughs> ส่วนในชุดเจ้าหญิงที่เราเห็นกันบ่อยๆตอนเธอเป็นมนุษย์นะคะถ้าจะสวมชุดยูนิฟอร์มก็จะเป็นเดรสสีชมพูเนาะซึ่งเดรสอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเดรสที่เธอนะ่ะใส่ในตอนที่จะขึ้นบกครั้งแรกนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเดรสตัวหลักเลยนะคะที่เราจะเห็นเธอเนี่ยใส่ไปร่วมวงกับเจ้าหญิงดนะิสนีย์บ่อยๆเนาะแล้วก็จะมีเดรสอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นก็คือเดรสสีเขียวตัวนี้นั่นเองค่ะซึ่งเดรสอันนี้นะคะก็จะเป็นเดรสที่เอาไว้ใช้ในสื่อส่งเสริมการขายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่านา ต่างๆเนาะเพิ่มอรรถรให้กับชุดนั่นเองค่ะและนอกจากชุดเดรสสีเขียวแล้วเธอในร่างนางเงือกที่ไปปรากฏตัวบนสินค้าเนี่ยก็จะมีบางสินค้านะคะที่หางของเธอเนี่ยมีสีเขียวเป็นประกายเพชรแวววาววิบบับเนาะซึ่งก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะแต่ว่ายูนิฟอร์มพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นยูนิฟอร์มสําหรับสื่อส่งเสริมการขายเท่านั้นนะคะซึ่งแต่ละตัวละครในเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยก็จะมีชุดพิเศษต่างๆหรือว่าดีไซน์ต่างๆเพิ่มเข้ามาในชุดเช่นกันนะคะบุคคลิกภาพ แอรีเรลนะคะเป็นเจ้าหญิงเงือกที่สดใสราเริงมีชีวิตชีวาแถมด้วยความดื้อรั้นเธอรักอิสระมากไม่ว่าจะมีกฎเกณฑ์อะไรจะแหกหมดค่ะเพราะแอรีเรยลแปลว่าอิสระฉันจะไม่ยอมทำตามกฎหรอกค่ะ แฮมเธอเนี่ยยังหลงไหลในการผจญภัยและการสำรวจเป็นอย่างมากเธอมีความเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นและไอความช่างสงสัยพร้อมการออกผจญภัยของเธอเนี่ยแหละที่จะนำไปสู่ปัญหามากมายเธอได้รับการกล่าวขานนะคะว่าสวยที่สุดและเสียงไพเราะที่สุดในบรรดาพี่น้องเอาจริงๆนะเรียกได้ว่าทั้งหมดในแอตแลนติกาเลยก็ว่าได้ แต่เธอก็ไม่ค่อยได้ใช้พรสวรรค์น,นั้นนักหรอกเพราะส่วนใหญ่เนี่ยชีวิตเธอมุ่งเน้นไปที่การผรจญภัยและเธอยังหลงไหลในเรื่องราวเกี่ยวกับโลกมนุษย์เป็นอย่างมากทั้งมักสะสมของหายากที่ได้มาจากซากเรืออับปางใต้ทะเล แอรเรียลนะคะมีความเมตตากรุณาและความรักต่อสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดแต่จะเป็นในเชิงมิตรภาพมากกว่าเชิงรักโรแมนติกแบบคู่รักและเธอเนี่ยมีนิสัยประหลาดประหลาดที่เราไม่ค่อยรู้กันนะคะก็คือท่านเนี่ยมักจะตั้งชื่อแปลกๆให้กับวัตถุที่เธอเก็บสะสมมาใช่ค่ะไอพวกสมบัติมนุษย์นี่แหละแล้วจะเรียกมันว่าอะไรดีอ่ะเออเจ้าตัวขยายญ่ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะได้เปิดเผยในซีรีส์ The Little Mermaid นะคะด้านความสัมพันธ์นะคะ เริ่มจากราชาไทาตันซึ่งเป็นพ่อของเธอและเป็นผู้ปกครองมหาสมุทรแอตแลนติกาส่วนแม่ของเธอนะคะก็คือราชินีอเทนาซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเธอมีพี่สาวด้วยกัน6คนนั่นก็คืออะตินาอลานาอเดลลาอะควาตาอาริสตาและอะดรีนาตามลำดับ จะมีเพื่อนสนิทอย่างฟลาวเดอร์เจ้าปลาการ์ตูนสุดน่าหลงไหลสเกตเตอรเจ้าหนกนางนวลผู้เป็นพันธมิตรบนบกและเซบาสเตียนเจ้าปูซึ่งจริงๆเนี่ยมาเป็นผู้คุมความประพฤติแต่ในภายหลังเนี่ยก็เป็นคนสนิทที่แอเรียลนะคะไว้ใจเธอได้แต่งงานกับเจ้าชายอีริกและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนนั่นก็คือเมโลดี้พลังและความสามารถเริ่มจากความสามารถเฉพาะตัวของนางเงือกในฐานะนางเงือก แอรีรยลเนี่ยมีคุณสมบัติเหนือมนุษย์แม้ว่าเธอจะมีลักษณะเหมือนมนุษย์แต่โดยธรรมชาติแล้วเธอก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าทําให้เธอเนี่ยยังคงมีคุณสมบัติบางอย่างที่มนุษย์ไม่สามารถทําได้เช่นหายใจในน้ําเป็นต้นการสื่อสารกับสัตว์แอรีรยลนะคะมีความสามารถในการเข้าใจและสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตในน้ําได้แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวหรอกนะเพราะสัตว์บางประเภทเนี่ยก็พูดไม่ได้ความทนทานเหนือมนุษย์ แอรเรียลมีความทนทานมากกว่ามนุษย์ทั่วไปและมากกว่าสิ่งมีชีวิตในน้ำบางชนิดอีกนะโดยสามารถทนต่อแรงกดดันใต้น้ำอันมหาศาลได้นอกจากนี้แอรเรียลยังสามารถทนต่อแรงกระแทกที่รุนแรงได้เช่นการรอดชีวิตจากการตกจากที่สูงซึ่งอาจส่งผลให้มนุษย์ทั่วไปเนี่ยได้รับบาดเจ็บสหาหัสหรือเสียชีวิตแต่เธอเนี่ยผ่านมันไม่ได้สบายสบ การมองเห็นใต้น้ำการมองเห็นของนางเงือกนั้นค่อนข้างเหนือและพัฒนาไปมากกว่าของมนุษย์มากๆซึ่งเธอเนี่ยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนใต้น้ำที่มืดมิดและยังสามารถมองเห็นได้ในความมืดเหนือผิวน้าอีกด้วยสังเกตจากตอนที่เธอเนี่ยสามารถนําทางไปยังเรือของออริกได้ในช่วงกลางดึกนะคะเสียงไซเรนเช่นเดียวกับนางเงือกทุกคนเสียงของแอรียลเนี่ยมีมนขลังตามธรรมชาติปรากฏเป็นทรงกลมเรืองแสงในลำคอและสามารถเปล่งเสียงอันไพเราะแสนสะกดใจได้ เวทมนต์อันนี้นะคะไม่ได้ปรากฏในภาพยนตร์ค่ะแต่มาปรากฏในซีรีส์ The Little Mermaid ในตอนขอบคุณนะแอเรียลซึ่งแอเรียลนะคะได้กลายเป็นแม่มดแห่งท้องทะเลในช่วงสั้นๆและเรียนรู้วิธีการใช้เวทมนต์เธอใช้พลงสวรรค์ที่เพิ่งค้นพบเพื่อทำให้ความปรารถนาของเซบาสเตียนนั้นเป็นจริงแต่เธอเนี่ยก็ควบคุมมันไม่ได้อยู่ดี ท้ายที่สุดนะคะเธอสูญเสียเวทมนต์และสถานะแม่มนตแห่งท้องทะเลไปเมื่อตอนที่เธอเนี่ยบอกว่าฉันไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ทุกอย่างจึงย้อนกลับไปในตอนที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะไปยังถ้าเพื่อขอสิ่งวิเศษนี้ฉันว่าเราไม่ควรจะทำเล่นกับกรถาเลยฉันเห็นด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ แอรีเลนะคะเร็วกว่ามนุษย์ทั่วไปและสิ่งมีชีวิตในน้ําบางชนิดมากถ้าสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วราวกับภาพเบลอขณะอยู่ใต้น้ําและสามารถว่ายหนีเจ้าฉลามได้ถึงจะไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นแต่ก็หนีพ้นนะนอกจากนี้แอรีรยลยังสามารถเดินทางจากอาณาจักรของอิริกไปยังอล,ลนติกาได้รวมถึงเดินทางจากอล,ลนติกา้าไปยังนอร์เวย์ได้ในเวลาอันน้อยกว่าหนึ่งวันตามที่เซบาสเตียนนะคะกล่าวว่าแอรีเลเนี่ยเป็นนางเงือกที่เร็วที่สุดในอล,ลนติกาทั้งหมดเลย การหายใจแอริเลนะคะสามารถหายใจได้ทั้งบนบกและใต้น้ำแบบไม่จำกัดเวลาความทนทานต่อความร้อนแอริเลมีภูมิคุ้มกันต่ออุณหภูมิและสภาพแวดล้อมที่เย็นหรือร้อนจดัดความสามารถในการปรับตัวแอริเลนะคะสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วหลังจากกลายเป็นมนุษย์ด้วยมนของเออรซูล่าเธอสามารถเรียนรู้วิธีการยืนขึ้นได้ภายในไม่กี่นาทีและเดินได้ทันทีหลังจากนั้น แอเรียลยังสามารถเรียนรู้วิธีการวิ่งเมื่อแม็กซ์ปรากฏตัวและทําให้เธอตกใจโดยไม่ตั้งใจเธอเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของมนุษย์ได้อย่างรวดเร็วและสามารถฝึกฝนทักษะอื่นๆบนบกได้รวดเร็วกว่าคนอื่นๆมากซึ่งมนุษย์ทั่วไปนะคะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีอาทิเช่นหลังจะเกิดใหม่นะคะก็จะต้องค่อยๆเรียนรู้ต่างๆเนาะแต่เธอเนี่ยสามารถเรียนรู้ทุกอย่างได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเช่นการเต้นรำการขี่ม้าเป็นต้น นักร้องผู้เชี่ยวชาญแอรียลเป็นนักร้องที่มีทักษะสูงตามที่เซบาสเตียนเนเคยบอกเธอมีเสียงที่ไพเราะที่สุดในบรรดาพี่น้องหรือต้องบอกว่ามีเสียงที่ไพเราะที่สุดในแอตแลนติก้าเลยนักเต้นผู้เชี่ยวชาญแอรียลนะคะเป็นนักเต้นที่มีทักษะสูงเธอเป็นนักเต้นที่มีพรสวรรค์มากในร่างนางเงือกและหลังจากที่เธอกลายเป็นมนุษย์เธอก็สามารถเต้นรํากับอีริกได้ราวกับว่าเธอเป็นมนุษย์มาตั้งแต่เกิดเรียกได้ว่าสะเทือนบอกสะเทือนน้าเลยทีเดียวค่ะ นักขี่ผู้เชี่ยวชาญแอรเรียลนะคะมีทักษะสูงมากๆในการขี่หรือควบสิ่งต่างๆเือ <Huh? S 1> ในตอนที่เธอนั้นเป็นนางเงือกเธอสามารถขี่ม้าน้ําขนาดยักษ์เธอยังสามารถควบคุมบังเหียนของรถม้าใต้น้ําที่มีปลาโลมาเป็นตัวบังคับทิศทางของทราตันได้ด้วยส่วนในร่างมนุษย์นะคะแอรเรียลเนี่ยสามารถขี่ม้าได้ในลักษณะเดียวกันซึ่งจะเห็นได้เมื่ออีริกเนี่ยพยายามสอนเธอให้ขี่มา้า และในหนังสือ The Little Mermaid Aries Baby b e เ l e ได้เปิดเผยเรื่องราวว่าหลังจากที่แอเรียวนั้นแต่งงานกับเอริกได้ไม่นานเขาก็ให้ลูกม้ากแก่เธอซึ่งเธอนะคะตั้งชื่อว่าเบลและเมื่อเบลโตมากพอเธอก็เริ่มขี่มันบ่อยครั้งด้วยทักษะและความกระตือรือร้นเช่นเดียวกับการขี่ม้าน้ำขนาดยักษ์นะคะนักดนตรีผู้เชี่ยวชาญแอรียลนะคะเป็นนักดนตรีที่มีทักษะสูงถ้าสามารถเล่นกลองบองโกกีตา ฮาร์ปและเปียโน,โนได้อย่างยอดเยี่ยม และมีเครื่องดนตรีเพียงชนิดเดียวนะคะที่เธอไม่ถนัดเลยนั่นก็คือเปียโนทะเลซึ่งมันต่างจากเปียโนปกติยังไงวะแม้ว่าเซบาสเตียนเนี่ยจะพยายามสอนให้แอรียลนะคะเล่นเปียโนทะเลอย่างตั้งใจแต่ทักษะของเธอเนี่ยก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยทักษะการเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้ของเธอนั้นแย่มากจนไม่เพียงแต่ปลุกซีคลอปส์ให้ตื่นขึ้นเท่านั้นแต่ยังกวนใจปีศาจทะเลที่หลับมากว่าพันๆปีให้ตื่นขึ้นมาและพยายามที่จะทำร้ายแอรีเลอีกด้วย ก็คือเป็นมลพิษทางเสียงเวอร์ภาษามือแอรีเรยลนะคะสามารถรู้ภาษามือเพราะเธอเนี่ยสามารถเข้าใจทุกสิ่งที่กาเบรียล่าพูดได้ความฝันของแอรีเรยล ถึงแม้ว่าในหนังสิ่งที่เป็นภาพจําของตัวละครนี้ก็คือความร่าดอย่างการที่เธอเนี่ยเอาเสียงไปแลกขาเพื่อจะให้ได้ขึ้นไปอยู่บนบกกับเจ้าชายแต่อีอริกเนี่ยก็ไม่ใช่ความฝันของเธอซะทีเดียวค่ะดังที่เราเห็นกันตั้งแต่เริ่มเรื่องนะคะความฝันของแอเรียลเนี่ยก็คือการที่เธอจะได้ไปอยู่ในโลกมนุษย์ซึ่งเธอลหลงไหลในสมบัติสุดเจ๋งของพวกมนุษย์ที่ใต้บาดาลเนียมิอาจมีจริงอยู่ที่ใต้น้ำเนี่ยมันแสนมหัศจรรย์และเวทมนตรีศูนย์ของพ่อเธอเนี่ยมันทรงพลังมากๆแต่มันก็ ไม่อาจเทียบได้กับสิ่งประดิษฐ์กิบเก๋ชวนหลงไหลถ้าฝันใย ฝันอยากที่จะมีขาและได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์แต่ก็เหมือนแค่ฝันเฟื่องที่มีเป้าหมายแต่ไม่กล้าพุ่งชนจนวันที่เธอเนียได้เจอกับอีริกนะคะนั่นลหละเป็นวันที่ทําให้ความกล้าของเธอเนียมีมากพอที่จะตอบปากต่อคํากับเด็ดพ่อและทําในสิ่งที่เด็ดขาดอย่างการที่เอาเสียงเนี่ยไปแลกกับขาเพื่อเป็นมนุษย์นั่นเองและท้ายที่สุดนะคะความฝันของเธอเนี่ยก็เป็นจริงทั้งการที่เธอได้เป็นมนุษย์โดยพ่อ,องเธอประทานพรให้ การได้มีคนรักดั่งใจหวังพร้อมทั้งครอบครัวแสนอบอุ่นทั้งบนบกและใต้น้ำก็ถือว่าความฝันสำเร็จแบบทุกด้านเลยนะคะการปรากฏตัวในฐานะเจ้าหญิงดิสนีย แอเรียลนะคะเป็นหนึ่งในสมาชิกอย่างเป็นทางการทั้ง13คนของ Disney Princess แอเรียลนะคะไม่มีวันสถาปนาตัวละครเป็นเจ้าหญิงอย่างเป็นทางการเพราะพิธีเนี่ยเพิ่งจะมาจัดในช่วงปีหลังๆนี่เองและเธอนะคะเป็นเจ้าหญิงองค์ที่4แห่งแฟรนไชส์นี้โดยองค์อองที่1นะคะคือสโนไวท์องค์ที่2คือซินเดอเรลล่าองค์ที่3คือออโรราและองค์ที่4เนี่ยก็คือเธอนั่นเองการปรากฏตัวในเรื่องอื่น ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าตัวละครของดิสนีย์เนี่ยต่างจะมีการไปแจมกันในเรื่องต่างๆเนาะและแอรีรยวเงือกสาวของเราเนี่ยก็ได้ไปแจมหลายเรื่องเละเกินค่ะในบริบทที่เป็นแขกรับเชิญนะคะเธอก็ได้ไปปรากฏตัวในเรื่องเดซี่ดักบ้างล่ะซีรีส์ทิโ o นแอนด์พุมบ้า ซึ่งก็นับว่าเป็นการปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญที่หลากหลายมากๆเลยนะคะแม้จะมาสั้นๆก็ตามส่วนมาในบริบทที่ยาวหน่อยนะคะก็จะเป็นเรื่องโซเฟียเดอะเฟิร์สซึ่งโซเฟียนะคะก็จะมีสร้อยวิเศษเนาะที่สามารถเรียกเจ้าหญิงองค์ต่างๆเนี่ยมาได้ในยามที่เธอได้รับปัญหานั่นเองค่ะอ่าเจ้าหญิงองค์ต่างๆเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือเธอในบริบทต่างๆไปเนาะซึ่งแอเรียลก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้มาช่วยเธอนะคะนอกจากนี้นะคะยิงจะมีการปรากฏตัวร่วมกับเจ้าหญิงองค์อื่นๆในเรื่องร a ฟเบรกหรืออินเทอร์เน็ตซึ่งมาในลักษณะ3มิิต นะคะคดูน่ารักมากๆเลยล่ะนอกจากนี้เธอยังปรากฏตัวในรูปแบบเลโก้ด้วย นอกจากนี้นะคะแอรียลเนี่ยยังมีซีรีส์เป็นของตัวเองด้วยนะซึ่งถ้าไม่นับภาพ,พยนตร์ที่เป็นภาคต่อเนี่ยก็จะมีซีรีส์นะคะที่เป็นภาคต่อเช่นกันซึ่งซีรีส์ The Li t t l e Mermaid นะคะมีด้วยกันทั้งหมดซสซีซั่นซีซั่นแรกนะคะจะมี13ตอนซีซั่น29ตอนและซีซั่น38ตอนนั่นเองค่ะสามารถรับชมกันได้ที่ Disney Plus Ho t s t a r เลยนะคะแต่ว่าภาพก็จะเก่านิดนึงแหละแต่อย่างน้อยๆก็มีภาคไทยให้พวกเราได้สนุกกันนะไปดูกันเลยจ้า ่มานะคะมาถึงพาร์ทเรื่องจริงและเรื่องน่ารู้ของแอรียลกันดีกว่าคะ่ะ 1. ชื่อของแอรียลนั้นมีความหมายว่าสิงโตของพระเจ้าในภาษาฮีบรูชื่อของเธอเนี่ยอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากบทละคร The t e m p l พลของวิลเลียมเชกสเปียร์ด้วยซึ่งมีตัวละครหลักเป็นวิญญาณแห่งอากาศนะคะที่ชื่อแอรียลถือเป็นการอ้างอิงถึงตอนจบฉบับนิทานของฮันส์คริสเตียนเอนเดอรนะคะที่เงือกสาวเนี่ยกลายเป็นฟองอากาศ 2. การสร้างแอรียลในปี1989ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางใหม่สำหรับเจ้าหญิงดิสนีย์รุ่นหลังเนื่องจากเทเนียเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกที่ดูจะมีความสู้ด้วยตัวเองกล้าหาญเจ้าเล่เด็ดเดี่ยวแถมยังเป็นนักสู้เพื่อความฝันของตนเองซึ่งแตกต่างจากลักษณะนิสัยของเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้ง3ตัวแรกซึ่งลักษณะเด่นแบบใหม่ของเจ้าหญิงดิสนีย์ที่แอรียลได้สร้างไว้นะคะก็คือจิตวิญ,ญญาณแห่งการเป็นนักผจญภัย รักอิสระภาพมีความเฉลียวฉลาดเป็นพื้นฐานของตัวเอกในนิทานดิสนีย์ยุคใหม่ในเวลาต่อมานะคะอย่างที่เราเห็นเห็นกันเนาะว่าดิสนีย์ยุคลังๆเนี่ยพวกเธอจะเป็นหญิงที่แกร่งกล้ากันมากขึ้นเรื่อยๆบางตัวละครล่างๆเนี่ยไม่มีผัวแล้วจ้าสู้ด้วยตัวเอง 3. สีหางของแอรียลคือสีที่ดิสนีย์นั้นผสมขึ้นมาใหม่เพื่อใช้สำหรับทำหางของเธอโดยเฉพาะและพวกเขาตั้งชื่อสีนี้ว่าแอรียลซึ่งก็คือชื่อของตัวละครเลยนะคะ 4. เครื่องประดับของแอเรียลใน The Little Mermaid ภาค2เป็นสีเขียวมรกตซึ่งเป็นสีเดียวกับหางของเธอเลย 5. a าแอเรียลถูกสร้างมาให้โดดเด่นกว่าพี่สาวของเธอทั้งหมดหรือโดดเด่นกว่านางเงือกทั้งหมดในแอตแลนติก้า6 แอรีรยลไม่สวมเครื่องประดับผมใดๆเลยยกเว้นดอกไม้ทะเลต่างจากพี่สาวของเธอนะคะที่จะมีเครื่องหัวเต็มไปหมดแถมแอร,รียลเนี่ยยังเป็นตัวละครตัวเดียวด้วยนะที่ปล่อยผมสยายแล่นไปตามกระแสน้ำก็สวยสุดอะไรสุดอะคะ่ะเจ็ดแอรีเรลเป็นนางเงือกคนเดียวที่มีเกราะอ,อกเปลือกหอยสีไม่เหมือนกระหางของเธอ 8. แม้ว่าลูกสาวของไททันทุกคนจะมีชื่อที่ขึ้นต้นด้วยอักษร A แต่ชื่อของแอรีเลเนี่ยเป็นคนเดียวนะคะที่ไม่ลงท้ายด้วย A เช่นคนอื่นๆนะคะและแอรียลเนี่ยก็เป็นคนเดียวที่มีชื่อที่มีต้นกำเนิดมาจากโรมันแทนที่จะเป็นกรีกเก้าท่าโพสึงแอรียลขณะที่เธอนั่งอยู่บนก้อนหินและมองไปยังเอริกที่หมดสติในช่วงใกล้จบภาพยนตร์นั้นได้แรงบันดาลใจมาจากรูปปั้นหนังเงือกในเมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของเรื่องราวดังกล่าวด้วย 10. แอรีเลเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนเดียวที่มีลูกซึ่งตั้งแต่เริ่มแฟรนไชส์จนปัจจุบันนะคะแอรียลเนี่ยก็ยังเป็นคนเดียวที่มีลูกจริงๆค่ะ 11. แม้ว่าแอริเลและอัตเทนาแม่ของเธอจะมีหน้าตาที่เหมือนกันมากแต่บุคลิกของเธอเนี่ยจะคล้ายกับพ่อของเธออย่างราชาไทตันมากกว่าเนื่องจากเธอเนี่ยเริ่มเป็นห่วงเมโลดี้ลูกสาวของเธอมากจนเกินไปเหมือนอย่างที่พ่อทํากับเธอและตอนที่แอริเอลดุเมโลดี้ที่ไม่เชื่อฟังคําสั่งและหนีออกผจญภัยในทะเลนั้นก็เหมือนกับแอริเลที่ไม่เชื่อฟังคําสั่งของพ่อและออกผจญภัยมาบนผิวน้ําในภาคแรกนั่นเองค่ะก็เหมือนกรรมตามทันอะไรประมาณนั้นเลยอะค่ะ 12. เมโลดี้ลูกสาวของแอรียลมีลักษณะคล้ายกับแอรียลในภาคแรกเกือบทั้งหมดแอรียลเนี่ยใยฝันจะได้เป็นมนุษย์และใช้ชีวิตบนบกในขณะที่เมโลดี้นั้นใฟฝันจะว่ายน้ำตายคลื่นทะเลส่วนทางกายภาพนะคะเมโลดี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับพ่อของเธอมากกว่าเช่นมีดวงตาและเส้นผมที่เหมือนกัน 13. ในเรื่องเอนชานเต็ดรที่ถูกเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดต,ตามล่านั้นเขาสวมเปลือกหอยของแอรียลเป็นต่างหูค่ะอ่า แขมผู้ให้เสียงแอร์เรยลต้นฉบับอย่างโจดี้เบนสันก็ได้มารับบทเป็นแซมเลขาของโรเบิร์ตอีกด้วย14ในภาพยนตร์สั้นเรื่อง In the ว a เตอของทีมโมและพุมบ้าพุมบ้าเนี่ยได้กล่าวถึงแอร์เรยลอย่างสั้นๆ15ชุดจริงชุดแรกของแอร์เรยลที่สวมหลังจากที่เธอกลายเป็นมนุษย์เป็นชุดสีชมพูและชุดแรกที่ลูกสาวของเธอสวมเนี่ยก็เป็นสีชมพูเช่นกัน16 ในระหว่างการผลิตภาพยนตร์ภาคแรกเดิมทีนั้นแอริเลถูกวาดให้มีผมสีบลอนด์แต่กลับถูกเปลี่ยนเป็นผมสีแดงเพื่อให้เธอเนี่ยแตกต่างจากนางเงือกของดิสนีย์ชื่อดังอย่างเมดิสันจากภาพยนตร์เรื่อง Splash ของ Touchstone Pictures 17. ดวงตาของแอริรียลได้รับการออกแบบใหม่ในภาค2 18. แอรเรียลถนัดขวาอย่างที่แสดงออกมาในตอนที่เธอนั้นเซ็นสัญญากับเออรซูรานะคะในภาคแรก 19. Ariel เป็นหัวข้อของมีมทางอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่า Hipster a r i i l l ซึ่งแสดงภาพ a r ร e l ใส่แว่นกรอบและพูดจาตลกตลก 20. นอกจากฮิปสเตอร์แอเรียลจะมีมีมแล้วเธอยังมีฟิกเกอร์ฟันโกป๊อปของตัวเองอีกด้วยนะโดยเป็นสินค้าพิเศษเฉพาะใน h อ t Topic นะคะ21ภาพคอนเซปต์อาร์ตในปี1941ของแนวคิดดั้งเดิมเรื่อง The Little Mermaid ก่อนจะถูกเก็บเข้ากรุกเกือบ50ปีแสดงให้เห็นแอเรียลเนี่ยมีผมยาวสีดำและมีหางสีน้ำเงินหรือสีเขียวซึ่งใกลเคียงกับต้นฉบับมาก22ในตอนแรกนะคะเพลง Part of Your World เนี่ยได้ตั้งชื่อว่า Somewhere That's Dry และทํำนองเนี่ยจะเป็น ทำนองหนึ่งเลยนะคะแต่หลังจากที่อลันเมนเชนและฮาวเวิร์ดแอชแมนเนี่ยได้ฟังเขาเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันไปคล้ายกับเพลงเพลงหนึ่งของเรื่อง Little Shop of Horrors มากๆเลยเขาจึงเปลี่ยนทำนองเพลงใหม่และเปลี่ยนชื่อเป็น Part of Your World นั่นเองคะ่ะ 23เงาของแอรีเลนะคะปรากฏในหนังสือที่กษัตริย์อักหน้าวัยหนุ่มนะคะกำลังอ่านอยู่ซึ่งปรากฏในเรื่อง Frozen ภาค2 24แอรีเลเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกที่ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเธอจะกลายร่างเป็นมนุษย์ก็ตามแต่เธอก็มีต้นกำเนิดเป็นนางเงือก25ตลอดเรื่องแอรีเลเนี่ยไม่เคยถูกเรียกว่าเงือกน้อยเลยสักครั้ง 26แแอเรียลเป็นหนึ่งในเจ้าหญิงดิสนีย์ที่มีภาคต่อเยอะมากทั้งภาพยนตร์รวมกันเป็น3เรื่องและซีรีส์3ซีซั่นจบไปแล้วนะคะสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวของแอเรียลเจ้าหญิงดิสนีย์ Disney, คนที่4 ยังไงกันบ้างคะแฟนๆแอริเอลฟังแล้วรู้สึกใจฟูกันไหมคิดถึง The Little Mermaid กันหรือเปล่าถ้าใครคิดถึง The Little Mermaid นะคะก็อย่าลืมไปดู The Little Mermaid ทั้ง3ภาคแล้วก็ไปดูซีรีส์แ r ร e เกันได้นะและถ้าใครมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ a อร e เอลที่พีโป้เนี่ยพลาดไปอีกก็คอมเมนต์เข้ามาเสริมข้อมูลกันได้เลยนะคะคนอ่านเม้นตเยอะเลยเราจะได้เสริมความรู้กันไปเนาะ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ Subscribe ไปเลยจ้ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหญิงดิสนีย์องค์อื่นๆนะคะที่ปิโปเนี่ยจะมาเจาะลึกให้ทุกๆคนได้สนุกเพลิดเพลินกันแบบนี้อีกแน่นอนค่ะแต่จะเป็นใครและน่าสนใจแค่ไหนก็มาเกาะจอรอดูไปพร้อมกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบายบาย